เฮ้ยคิวเลนหายอ๋อเอ้ยคิวเลนมี skill หายตัวเหรอ
อืม
ไหนเล่นเล่นเอาเล่นเอาไม่กี่ปีแล้ว
เอ้า คิวเลนมันก็มีดิ
เล่นมากี่ปีแล้ว
ที่จริงพี่เสือเปิดเป็นหูลำโพงอย่างเดียวก็ได้นะแล้วฟังเอา
โอ้โห ฮาเลย
จะรออยู่แล้วยืนคนเดียวจะรออยู่แล้วมาจบไปตรงคิวเลนที่หายตัวเหรอวะ
ไม่ใช่ตัว
เอาปะล่ะเอาเมดเมดมาเมดมา
ป้อมไม่เหลือผมเอาป้อมนะผมผมไม่ได้เข้าผมไม่ได้แล่มนะ เอาป้อมไปก่อนนะ เองเดินไม่ต้องเข้านะ เพราะอลิสอลิสมันดักได้
เอาเมดได้ไหมเอาเมดได้ไหมดวงเอาเมดได้ไหม รอมึงอยู่แล้วล่ะแหม
ผมมาป้อมนะผมผมไม่ได้เข้านะอยู่ได้กับอยู่ได้กับผมไม่ผมไม่ได้เอาคนขอป้อมผมดันป้อมดันป้อม นี่
เอาคิวเลนไปอะ
ไม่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 เป็นไรเอาเอามาก่อนไหมล่ะ
เอ๊ะพี่ต้องออกตัดเลือดไหมอะ
ตอนนี้ คือเลนจะดี ออกมาก็ได้นะครับ
เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับแก้พวกไอ้ คิวเลน
กลับมานะมาไหนเนี่ย ไม่เดี๋ยวผมผมเข้ารายการแล้ว
จะบินี่พวกนี้เพราะพวกนี้จะต้องออก
เน้นดันนะเน้นดันผมไม่ได้เน้นคิวนะ ช่วงแรกหน่อยให้ให้ดีเข้าแก๊งก่อนนะ
เอาดิบนเติมนะบนเติมนะ
โอ้ยสิ่งผิด โอ้ ขอบคุณน้องแมวครับ เฮ้ยพี่จะตาย ฝาค่าคิวเลนที่หายตัวได้ด้วย เอ้า ไอ้นาคอสหายตัวไม่ได้เนาะ
นาคอสไม่ได้นะ
โอ้ป้อมบนแตกขอบคุณครับ เจ่มแมวคืออะไรอะ
มันเป็นศัพท์ไอ้นี่สมัยเด็กยุคเก้าศูนย์
ไงไงแมวแมวแมวล้าไงมันปลาร้า
อ๋อ
แม่
อ๋อ
แมวล้า
อ๋อมันคือชื่ออาหารเข้าใจละ
ไง เจ้าแมวคือมันมันไงเขาดม ไอ้ไอ้คิวเลยเขาหลังนะระวังแฟด
ออกออกออกอยู่ด้วยออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เออเอาอย่างนี้เหรอ
หึออกแต่เลือดได้ได้แล้ว อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไงดีอ่ะ ผมกลับไปกันซ้ายก่อนนะ
เล่นเล่นโยกเอาโยกเอา ถอยก่อนก็ได้ถอยก่อนก็ได้อย่าไปอออเสียเสียเงินเสียทองหมด เออได้มาละแปดแปดถอยได้ถอย
ลงมาเลยกับป้าแล้วว่าเอาเก็บเก็บเก็บลม
หึตีมังกรเลยเหรอ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ตรงนี้
มันอยู่ซ้ายบนกันน่ะ มันจะกลับไปตีมังกรกัน เอ๊ะมันโหเลนซ้ายเสี่ยงอ่ะ เอาเอาเลยก็ได้ ไปย้อนเข้าย้อนเข้า
ว่า เพราะนั้นป่าทั้งอลิสก็ตายแล้ว
หึมังกรต้องกี่ทีถึงจะมีบัฟอ่ะ
เออ
อื
ก็กินมึงกินต้มแมวมาแล้วว่าเขาดูคลิป
มอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้มันจะมีบัฟไงดูกี่นาทีเองอะ
อุ้ยหลังหลังหลัง เออไม่
หึคิวเลนมา อุ้ยลำลม <laughs> กลับบ้านก่อน โอ้สุดยอด
เอา dark มาเอา dark ขึ้นไหม ของพลอยอ่ะ เอา dark ขึ้นกันดีกว่าไหม
ได้ แปดเอาดิบัฟอะ
เอาตัว
เอ้ยสิงผิด
เดี๋ยวไอ้ปิดหลังไอ้ปิดหลังเดี๋ยวปิดหลัง
เฮ้ยเอาเลยเหรอ คีปไม่มีอ่ะ
สูงเกิน
เฮ้ยสิงผิด เอ้าย้อนอย่าหนีสิ อ่ะล็อกขาให้ละอุ้ย คลิปเฮ้ยใครอ่ะ
ชื่อเลน
โอ้โหหยอดถึงเขาจะเข้าล่างอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ไม่ได้นั่งหาไอ้คือนี่
เป็นย้อนนี่ก็ลำบากใจเนอะจะโดนอย่างเดียวเลย
เออจะเล่าไปเดียวเลย
อืม
ผมตัวช่วยได้
อ่ะสิงให้แล้ว
ต่อเปล่าอาเลนอะอาเลนเล่นต่อเปล่า
เอาป้อมเลยป้อมเลยป้อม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 
บอกไม่มีไม่มีคีย์นะตอนนี้
เอา
อาเลนเล่นต่อไหมอาเลนอะ
ถอยก่อนมาตรงนี้
เอาเหรอ ขอโทษ
เออได้ละเออ
เย้ เออวันวันนี้รู้เพิ่งรู้ว่าคิวเลนมันหายตัวได้
ได้
ก็พี่นึกว่ามันเป็นแอร์ที่มันหายตัวไม่ได้อ่ะ
ก็เจอก็สู้บ่อยอยู่นะ
ขนาดซินิเทียยังหายตัวไม่ได้เลย
ได้ครับแต่น้องต้องยืนนิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ๆอืมไม่รู้อ่ะมันเป็นสไตล์แหละ
งง Legendary คืออะไรอ่ะ เอ็ม วี พี ครั้งที่สองร้อยยี่สิบสองร้อยสิบสอง แล้วไปปล่อยไก่บอกอันเลนหายตัวได้ด้วยเหรอ ไอ้คิวเลนหายหายตัวได้ด้วยเหรอ ย้อนบอกต่อไหม โอ้ยตายความจริงวูคองน่าจะ เอ็ม วี พี นะ อ๋อเข้าใจแล้วไอ้ช็อตสุดท้ายพี่คิวเยอะมั้ง อะไรวะ เงินก็น้อยกว่า kill ก็น้อยกว่า sup ก็เท่ากันตายก็เท่ากัน แล้วทำไมได้ เอ็ม วี พี อ่ะหรือว่าพี่ไปเคาะป้อมทำ damage ป้อมสุดท้ายได้เยอะกว่า
อันนี้ไม่แน่ใจครับไม่รู้ว่าเกมจากอะไร
เนอะ งงอ่ะ
บางทีมันบางทีมันก็ มันก็งงเหมือนกันแหละบางทีมันคำนวณจากอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อะไรก็ไม่รู้ ไหนขอลองดูรายละเอียดดิ teamfight หกสิบสี่คือแล้วมันขึ้นชี้ขึ้นมาคืออะไรวะ teamfight ก็น้อยนะ น้อยสุดในทีมด้วยแปดเองวูคองเก้าแต่ยอนอะ fight เยอะสิบสาม ลองมาน้องเลียวกะสิบเอ็ดอ๋อทีมนั้น fight บ่อยเนอะ
ใช่
แล้วก็ อะไรอะความเสียหายต่อฮีโร่ยี่สิบสาม ถ้าเป็นวูคองสิบเจ็ดค่าพลังของพี่ยี่สิบสามเปอร์ของวูคองสิบสอง แต่ว่า teamfight อะวูคองอ๋อเข้าใจละไอความเสียหายต่อฮีโร่อะแล้วความเสียหายฮีโร่อะเยอะกว่าวูคองก็เลยได้ เอ็ม วี พี มั้ง แล้วก็มี อ๋อ ของพี่ได้เป็นคนที่คนสุดคนที่ตีฐานใหญ่ครับ เออ มันเป็นมันเป็นฐานสีแดงขึ้นมา เกี่ยวกับเกี่ยวปะวะ